สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พอดีผมได้ยินเสียงนี่แหละเพราะฟิตเปี้ยนี่แหละ ผมเลยเดินไปดู ว่ามันคือเสียงอะไรนะครับ ก็เดินเข้าไปดูก็รู้ อ๋อ นี่มันคือ นกกระทา แม่มันร้องคือนะครับ ฟิตเปี้ย ทีนี้ผมก็ไปดูว่า วิธีเลี้ยงเขาเลี้ยงยังไงนี่มาดูนะครับ นี่ นี่เขาทำเป็นชั้นๆแบบนี้ครับ ชั้นละสามล็อก ล็อกหนึ่งนี่ผมคิดว่าน่าจะประมาณสิบตัวนะ นี่ผมออกไข่มาแบบนี้ครับ คือเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายนะครับ ในบ้านก็สามารถเลี้ยงได้ ก็ทำกรงแบบนี้แหละ พอดีผมผ่านไปเห็นผมก็เลยถ่ายมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเฮีย ว่าส้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้พามาดู คลิปนกกระทาเอามาฝากนี่ครับไข่มัน มันก็คืออยู่นะครับ ผมว่าเลี้ยงในบ้านสักสิบตัวยี่สิบตัวนี่เอา เลี้ยงไว้กิน มันก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ดู ช่องละสิบตัว ตัวเท่าไหร่ผมยังไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ถามเลยว่าตัวเท่าไหร่ ลอง search ดูครับ search หาเอาดู เห็นเลย ถ่ายมาฝาก เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ เนี่ยนกกระทาเป็นนกที่บินไม่ได้ แต่วิ่งเร็วนะผมว่านี่ เหมือนนกอีสานบ้านบ้านบ้านเรานะครับ บ้านผมเองฮะเรียกว่านกคุ้มนกคุ้มคล้ายๆกันเลยนี่ แต่เห็นขายในแมคโครนะครับ แผงละสิบตัว เท่าไหร่ไม่รู้ ลองไปดูนะครับ เขาว่าเอามา ลาบหรือว่าผัดกะเพราผัดเผ็ดเขาว่ามันอร่อยนะ ตัวมันก็กินได้ไข่ก็กินได้ ไข่มันนี่ส่วนมากผมเห็นในไอ้ กระเพาะปลานะครับ เนาะน่าจะใช่กระเพาะปลา เป็นลูกไข่เล็กๆ อยู่ในกระเพาะปลา ที่เขาทำกัน นี่ไข่มันครับ ชั้นชั้นหนึ่งก็ เนี่ยการให้อาหารง่ายมากเลย ไม่เปลือง ดู เนี่ยมันก็กิน สิบตัวยี่สิบตัวนี่พอเลี้ยงไว้ครับ ไข่มันก็เยอะอยู่นะ ผมว่านั่นนะนะ พอได้ต้มกินเล่นอยู่ แค่นี้เองฮะ นี่ดูครับนะ ก็กินของมันไป กินทั้งกินทั้งวันก็เรื่องของมันไป เรา กินไข่ นี่มันก็กินของมัน เห็นตะแกรงดำๆไหมครับนั่นคือผมคิดว่าน่าจะ กันหัวหันกระเด็นออกนะผมว่า มันจิกเห็นไหม จิกตามช่อง ก็ถือว่าเป็นสาระน่ารู้อีกแบบนึงน่าจะเรียนแบบหรือเอาไป ประกอบอาชีพหรือว่า เลี้ยงไว้ กินเองภายในบ้านนะครับ ดูเนี่ย นะกันหัวหันกระเด็นออกจริงๆนะครับดูเนี่ยมันก็จิกตามช่องของมัน กินอิ่มแล้วก็ไข่ โอ้สบายจริงๆเลยนะครับ แต่ไข่มันจะเล็กนิดนึง มันก็เลี้ยงเอ่อมันก็ กินของมันไปเรื่อยๆ ดูครับดูนี่ ไข่แล้วก็มาต้มกินกับ ซอสนะครับราดซอสพวกนี้ แกะ ก็กินง่าย ก็กินง่ายดูครับดู ถือว่าเลี้ยงง่ายนะผมว่าสบายๆเลยนี่ภายในบ้านสิบยี่สิบตัวขี้ก็ไม่เยอะหรอกผมว่า นี่ไข่มัน วันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ ยี่สิบสามสิบตัวก็ดูไข่นะ ดู ก็พอได้ต้มกิน วันหนึ่ง จะต้มกินจริงๆแหละไม่ใช่กินเล่นหรอกครับนี่ ก็ต้มกินได้เลย เป็นสัตว์เลี้ยงที่ น่าเลี้ยงอยู่ ภายในบ้านเรา ผ่านมาเจอก็เลยถ่ายมาฝาก เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วิธีการเลี้ยงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับไป search ดูเอา ตามเน็ตตาม YouTube คือวิธีการเลี้ยงนกกระทา แล้วซื้อตัวเท่าไหร่ซื้อที่ไหน ค่อย search เอานะครับที่ผม ผมผ่านไปเห็นผมก็เลยถ่ายมาให้ดู นะครับ ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจอยู่ผมว่า ก็ใช้ได้อยู่นะนี่ผมว่านี่นะไข่มันนะ กินอาหารดีๆหน่อยไข่ก็ใหญ่ไข่ก็เยอะ วันวันหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มาดูวิธีการเลี้ยงนกกระทาที่บังเอิญมามาเจอก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ นี่ดูการกินของเขา วันหนึ่งน่าจะให้หวาน สองครั้งครับจะเป็นสามโมงหรือบ่ายสาม เช้าสามโมง บ่ายบ่ายสามประมาณนี้นะฮะ ผมว่า ให้ก็ไม่เยอะด้วยอันนี้น่าจะเป็นช่องละสิบตัว ทั้งหมดมี เก้าช่อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ย้ำด้วยนะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เลี้ยงนกกระทานะครับผ่านมาแบบไม่รู้เลยก็ถ่ายมาให้ดูแบบไม่รู้เลย ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับมันมีเสียงร้องเห็นไหม ผมว่ามันมันเหมือนพยางค์ไทยพยางค์หนึ่งเลยอะไรฟิตเปี้ย <laughs> ฟิตเปี้ยมันร้องผมก็เลยเดินเข้ามาดูมันคืออะไรฟิตเปี้ยเสียงร้อง มันคือตัวนี้นี่เองคือนกกระทา ผมว่า ท่านผู้ชมบางทุกท่านอาจจะได้อาจจะได้อาจจะได้ชิมนะครับอาจจะได้กิน ถุงละยี่สิบบาทประมาณนี้นี่ดูไข่มันครับเนี่ย ต้มแถมซอสถุงเล็กๆมัดมาด้วย ถุงละยี่สิบบาทประมาณนี้นะผมคิดว่านะ ส่วนตัวผมแกะยากมากเลยไม่มีเล็บนะไม่ได้เอาเล็บไว้นะครับแกะยากมาก แต่ก็ก็อร่อยนะครับกินแล้วอร่อย คำเดียวลูกละคำละคำเลยสบายๆเลย ถือว่าก็อร่อยอยู่ ท่านใดสนใจก็ไปหาเลี้ยงดูนะครับ ติดบ้านไว้สักสิบยี่สิบตัวผมว่านะ ก็ ก็ดีนะ ดูแล้วก็ดีนะดู เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายนะผมว่าดีกว่าเลี้ยงเป็ดเป็ดนี่เสียงร้อง ลาบลาบลาบนี่แล้วนะครับ แต่นี่ก็ฟิตเปี้ย ฟิตเปี้ยอยู่นั่นแหละ เก็บไข่ง่ายด้วย มูลของเขานี่ก็เอามาเป็นปุ๋ยได้ครับเขี่ยๆก็เป็นปุ๋ยได้เลย ก็ เลี้ยงง่ายอยู่ผมว่านะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ นะครับ อ่ะเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ เอ้ายังไม่จบอีกอ่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ชมทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับขอแต่รวยรวยรวยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปเจออะไรดีๆก็จะมาฝากครับผม สวัสดีครับ